You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh? You're feeling something, yeah, you cannot control. Just in time you came and you changed all my perspective. Just in time you came, and I love it, I love it. It's so great to have in my
สวัสดีครับ ภัทรกรทัพทิมนะครับที่ปรึกษาการขายของบริษัท Honda เลาเจริญยโสธรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาพบกับอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษนะครับของ Honda Accord Gen สิบ นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน HeadUpDisplay นะครับ หรือว่าแสดงข้อมูลนะครับบนหน้ากระจกนะครับทำให้การขับขี่รถเนี่ยสะดวกแล้วก็ เห็นข้อมูลได้ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราพามาดูภายในรถกันนะครับ ว่าการใช้งานเนี่ยใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็วิธีตั้งค่าเนี่ยตั้งค่าอย่างไรนะครับผมเชิญเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่านะครับของตัว HeadUpDisplay หรือว่า HUD กันนะครับ ว่าตั้งค่าการใช้งานยังไงนะครับ เราก็มาเริ่มจากการสตาร์ทรถก่อนเนาะ โอเคครับ ตัว HeadUpDisplay หรือว่า HUD เนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่แสดงผลบนหน้าจอกระจกเนาะตรงนี้นะครับผู้ขับขี่จะเป็นคนที่ที่เห็นตำแหน่งของตัวแสดงผลนะครับ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะมีปุ่มใช้งานอยู่ทั้งหมด สาม ปุ่มนะครับ ก็คือจะมีปุ่มอยู่ที่ด้านขวาของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเขียนว่า HUD นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง ใต้คอนโซลแผงคอนโซลตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่ม HUD นะครับ แล้วก็ปุ่มปรับตำแหน่งของตัว Display HUD ให้สูงหรือว่าต่ำนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับตามระดับความสูงของผู้ขับขี่เนาะนะครับ ถ้าเราตัวสูงก็ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ให้พอดีกับระดับสายตาของเรานะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเรากดตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับนะฮะกดหนึ่งครั้งก็ปิดกดหนึ่งครั้งก็เปิดเนาะนะครับ ส่วนวิธีเรียกใช้งานนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าเราจะให้มัน display หรือว่าโชว์ข้อมูลตรงไหนโดยการกดปุ่มนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม HUD อยู่ที่ด้านขวาของพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะเลื่อนนะครับตำแหน่งของการโชว์ข้อมูลนะครับ ขึ้นที่หน้ากระจกให้ อย่างเช่นฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระบบการชาร์จไฟนะครับ power นะครับของแบตเตอรี่นะครับ ตัว ไฮบริดนะครับ แล้วก็จะมีตำแหน่งเกียร์นะครับผมแล้วก็อัตราความเร็วเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในตำแหน่งที่สองนะครับก็จะบอกนะครับทิศทางในการใช้งานก็คืออย่างเช่น ว่าเราจะไปถนนเส้นไหนนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็นถนนอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นถนนหลักเนี่ยเขาก็จะบอกเป็นชื่อถนนให้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นถนนรองก็อาจจะขึ้นเป็นหมายเลขของถนนอะไรประมาณนี้นะครับผมครับก็คือเป็นระบบนำทางนะครับ ส่วนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ก็จะบอกการใช้งานของ เอ ซี ซี L Card นะครับ ก็คือเมื่อเราเปิดใช้ระบบ Sensing นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นโชว์สถานะให้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ซี นะครับ ระบบ L Card นะครับ หรือว่า อาร์ ดี เอ็ม นะครับนะฮะตัวนี้ก็จะขึ้นโชว์ให้ทั้งหมดเลย เวลาเราใช้งานตำแหน่งไหนก็จะขึ้นโชว์ตำแหน่งนั้นให้นะครับผม ตัวนี้นะครับเวลาลูกค้าใช้งานเนี่ยก็คือให้ลำดับแรกเลยก็ให้ปรับตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับความเข้มนะครับของระดับแสงได้นะครับ ให้กดตัวนี้ค้างไว้นะครับนี่ฮะกดค้างไว้แล้วเขาจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอให้นะครับ ว่าให้เราปรับนะครับ ความเข้มนะครับ ของตัวแสงนะครับ อ่าเวลาเราใช้งานกลางคืนกับกลางวันก็ปรับต่างกันเนาะ แล้วก็จะมีอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยจะมีหลุมอยู่ด้านหน้าตรงนี้เพื่อจะยิงแสงขึ้นมาเพื่อโชว์บนตัวกระจกนี้ ตรงนี้นะครับช่องตรงนี้เราเราห้ามเอาสัมภาระหรือว่าของเนี่ยครับไปวางไว้ตรงนี้นะครับ มันก็จะบังแล้วทำให้ไม่สามารถแสดงผลบนกระจกได้นะครับผมนะฮะการใช้งานของ Head Up Display หรือว่า HUD ก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าประโยชน์ใช้งานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ มันสามารถแสดงผลได้หลายแบบ โดยที่ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องก้มหรือว่าละสายตาจากถนนก้มมามองที่หน้าจอหรือว่ามอนิเตอร์นะครับ สามารถดูบนกระจกเวลาเราขับขี่ได้เลยนะครับ ก็เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันพิเศษอีกฟังก์ชันหนึ่งของ Honda Accord Gen สิบ นะครับ ตัว Heads Up Display หรือว่า HUD นะครับ ก็หวังว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ จะได้ใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในการใช้งานนะครับ อยากให้ลูกค้าได้ลองทดลองใช้นะครับ ใช้งานจริงให้ถูกต้องนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งาน แล้วก็สะดวกสบายนะครับ เวลาขับขี่ก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ทางเรา Honda เลาเจริญก็จะมาบอกวิธีการใช้งานของรถรุ่นต่อไปนะครับ ผมขอบคุณมากนะครับผม
Feel so, feel so lucky. Feel so lucky, feel so, feel so, feel so lucky.